เข้าแล้ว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 ขึ้นสาม
แต่ยังไม่ออก
ต่อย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 เลยไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยเฮ้ยมองมองอยู่หลังตัวนึง
ไม่มีแรง
ถอยมาสองสามสองหนึ่งเป็นเป็น
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไปสองรีบมาเป็นสองรีบมาเป็นสองรีบมาเป็นสองทำบอลเป็นสองทำบอลเป็นสองทำบอลเป็นสองนิดเยอะนิดเยอะข้างหน้านิดเยอะนิดเยอะต่อยไปต่อยไปต่อยไปสามสองหนึ่งต่อยต่อยต่อยสามสองหนึ่งมาเป็นสามเป็นสามเป็นสามมาเป็นสามถอยมาถอยมาถอยมาเป็นสามทำบอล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 สามสองหนึ่งขึ้นต่อยขึ้นต่อยไม่ถอยแล้วอยู่เป็นสามเนี่ยไม่ถอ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 ย
เกี้ยงแล้ว
ไม่ถอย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 
เกี้ยงแล้ว
ฟังนะสามสองหนึ่งโยกไปสี่ครับครับโยกไปสี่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 เออโยกไปสี่โยกไปสี่นิดเยอะนิดเยอะเยอะหมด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 จับโมโดดนะออกไปจับโมโดดไหนไหนไหนกูแกนออกไปไหนกูแกนออกไปไหนกูแกนออกไปตั้งไหนกูแกนออกไปตั้งเยอะหมดเยอะหมดสองตัวเตะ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 
ปล่อยได้
จับ
ไหนหมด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 
คุณในดมคุณในดม
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะมุดต่อย
ยังไงเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเยอะเยอะสามลงขึ้นคนละหมัดขึ้นคนละหมัดขึ้นคนละหมัดสามสองหนึ่งมานิดนึงถอยมานิดนึงถอยมานิดนึงถอยมานิดนึงไปสองไปสองเดียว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 
ปล่อย
วีเวสถอยมา
สามสองหนึ่งมาไปสองมองมาไปสองสามสองหนึ่งมองขึ้นไปต่อยน้องขึ้นไปต่อยกูเห็นลูกแค่ครบแล้วขึ้นไปต่อยแดนได้แล้วแดนได้แล้วต่อยต่อย
แรงโหแรงโห
ไอ้เหี้ย
เซอร์วิส
เซอร์วิสมีเซอร์วิส
มามา
ไม่บอกอ่ะ
ยังไม่ต้องบอก
ไม่ได้ยิน
เขา
ถาม
ไม่มีแรงเลยมาไปสามมาไปสามมาไปสามเออมาไปสาม
ไม่ต้องดี
ขึ้นขึ้นขึ้นไปต่อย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 เลนได้แล้วเลนได้แล้วขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อย
ลงมาดิลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยฟังสามสองหนึ่งต่อยต่อยปิดแลนปิดแลนแล้วปิดแลนอ่ะฆ่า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 ปิดแลนอ่ะหมดหมดไปตั้ง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
สามสองหนึ่งออกคนละหมัดออกคนละหมัดออกคนละหมัดยังไม่ให้ถอยมึงถอยกันเยอะจังวะ
มองมอง
สามสองหนึ่งถอยมาถอยมาถอยมา
เยอะ
ถอยมาเป็นสองรีบถอยนะไม่งั้น
ของเยอะต้องต้องต้องลงนะ
ถอยมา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 ไม่บอกนะถอยมาถอยมาสามสองหนึ่งขึ้นคนละหมัด
ขวาบนนะระวังซ้าย
ไม่ถอยมึงไม่ถอยมึงไม่ถอยยืนไม่ถอยสามสองหนึ่งต่อยต่อยต่อยอีกต่อยอีก
มองมันไม่มี
หาหา
ใต้หนึ่งใต้หนึ่งใต้หนึ่ง
ติดแล้วเยอะเยอะบาทบาทเห็นบาทบาทเห็นบาทไหม
แล้วเกี้ยงแล้ว
บาทบาทซับบาทซับบาทถอยมาถอยมานิดนึงเอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วสองสามสองหนึ่งมามาที่ฝัดมาที่ฝัดมาเปตีเปตีเปตีเออเปตีนั่นน่ะคือต่อยคนละหมัดไม่มีอะไร
เล่นขวาอยู่แล้ว
เออเออเปตีไปไปไปไม่มีหมัดคนละหมัดเสียหมดไม่มีแบบกูแกนออกเลยนะกูแกนออกเลยนะกูแกนออกเลย
ตัวเดียวไหนตัวเดียว
ไหนตัวเดียวเดนเดนให้มองออกตัวหลักออกมาตัวหลักมาออกตัวหลักออกมาตัวหลักมาเลย มามาข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอกเลยปล่อยเพื่อนมั่นใจเพื่อนดิ
นิดนิดหน่อยนิดหน่อยนิด
เฮ้ยมันเรียกได้ห้องหินแล้วเรียกได้ห้องหิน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 
เลยนะ
แกมันแก
มึงแลน
ไปฟังนะสามสองหนึ่ง
ไหนเหลือตัวเดียวไหนเหลือตัวเดียวไหนเหลือตัวเดียว
ตัวหลักมาเฟสสี่เออตัวหลักลงมาเฟสสี่เออแล้วขึ้นต่อยนั่นแหละไม่มีไร
ไหนออกเลยไหนออกเลย
ออกเลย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 แกนออกเลยเออ
การเอง
ตั้งเลยจะหมดแล้ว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 กูแกนในดงเพื่อนกูแกนในดงตัวนึง
แกน
สองหนึ่งย้ายมาเฟสสอง
จอดแล้วจอดสูงจอดสูงเฮ้ยแลนหายอะแลนหายไม่มีแลน
ไปเลนเดี๋ยว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปสามสองหนึ่งออกคนละหมัดออกคนละหมัดยังไม่ถอยนะยังไม่ถอย
อยู่ตัดอยู่ไม่มีแลนไม่มีแลน
หนึ่งไปเจอกันเฟสสองไปเจอกันเฟสสองแลนแล้วแลนแล้วไปเจอกันเฟสสองไปเจอกันเฟสสองขึ้นต่อยขึ้นต่อยเฟสสองเฟสสองไม่ถอยเฟสสองไม่ถอยเฟสสองไม่ถอยเฟสสองยังไม่ถอยต่อยไปคนละหมัดเลือกหาหาดีจะหมดแล้วจะหมดแล้วเฟสข้างล่างหนึ่งตัวเฟสสองยังไม่ถอยเล่นไปเล่นไป
ต้องเฟสสอง
ถอยมาเฟสสี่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 เออสวยเนี่ยเตะเตะเตะมันจะตัดแล้วไหน
โยกโยกออกโยกออก
ตาย
โยกออก
สามสองหนึ่งขึ้นไปเฟสสามเพื่อเฟสสามตอนนี้
เปิดได้
บีบี
ลากกี่ลากกี่ซ้ายบนนะแรง
มันเกี้ยง
ลงมาตรงกลาง
สวยสวยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบีมัน
มานะสามสองหนึ่งไหลไหลลงมาไหลลงมาไหลเฮ้ยลง
เนี่ยมาตั้งอยู่จะได้เว
ตั้งที่กันเลยมันจะดึงในดงมันตาย
ไม่ใช่มีพอมันไม่ไม่ไม่มันมีเวทมีเวท
เข้าเข้านะฟังนะสามสองไปคนละหมัดไปไปป้อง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 
ตัดอยู่ตัดอยู่
ฟังสาม
ถอยถอยเกมเกมเกมเป็น
ถอยนิดเดียวขึ้นอีกมาขึ้นอีกมาฟังสามสองหนึ่งไปเฟสไปเฟสสอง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 เออสวยเนี่ยตั้งเลยตั้งเลยโอ้ยมันวิ่งปื้ดเลยไม่โดนร้อนเอามาร้อนใหม่ปอน
โดนโดน
มาเฟสสี่มาเฟสสี่ขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
เอบีดีทางซ้ายมุดอยู่ทางซ้ายเอบีมุดทางซ้ายเห็นเปล่าเห็นไหมเห็นเปล่าซ้าย
ไม่มีแลนไม่มีแลนตัดหินแล้วตัดหินแล้ว
ตัดหินแล้ว
ระวังมุมซ้ายบนระวังมุมซ้ายบน
เข้าเข้าแล้ว
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วสามสองหนึ่งขึ้นมาคนละหมัดขึ้นมาคนละหมัดขึ้นมาคนละหมัด
ไม่มีแลนไม่มีแลน
สามสองถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยกูโดนดีไปหน่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ถอยช้ามาก
ถอยมาสามไปเจอกันเฟสสองไปเจอกันเฟสสองไปเจอกันเฟสสอง
บนหินบานเลยบนหินบานเลย
ปล่อยปล่อยไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยสามสองหนึ่งถอยมาถอยมาเฟสสี่ถอยมาเฟสสี่มันคอหินนะมันคอหินนะไม่
มีแลนมีแลน
ขึ้นขึ้นต่อยปีขึ้นต่อยปีขึ้นต่อยปี
หินอยู่
ตัดหินให้อยู่ตัดหินให้อยู่
ขึ้นต่อยปีขึ้นต่อยไปขึ้นต่อยไป
เซฟตี้หินคนนึง
แลนยังอยู่เลย
ไม่โดนแล้ว
ไม่โดนแล้วตอนนี้ต่อไป
มึงออกไปชนมา
ออกมาชนออกมาชน
เรียกแล้ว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 เรียก
สามสองหนึ่งขึ้นไปต่อยกูเลยไม่ได้ขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยเออทำไมไม่มีแบบขี่วะ
ลาก
ติ๊กเทสติ๊กเทสติ๊กเทสกูดิ้นแล้วมามามาเป็ดสี่ก่อนมาเป็ดสี่มาเป็ดสี่มาเป็ดสี่แล้วแล้วแล้วมาเป็ดสี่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 กูดิ้นเยอะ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 
ร้อนหินต้องมีน้องเออโอนแล้วโอนแล้ว
เฮ้ย
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
ตัดไปตัดไปตัดไปขึ้นไปต่อยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เลือกไหนก่อนเลือกไหนก่อน
ได้ได้สองแล้วได้สองแล้วเหลือสองตัวเหลือสองตัว
เลือกไหน
จะหมดแล้ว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 
ไหนหมดอ่ะไหนหมดนะเว้ยมึงออกได้
สองมาเป็นสองมาเป็นสองเห็นฝั่งไหม
มึงต่อยไหนมึงต่อยไหนจบเลยมึงต่อยไหน
เออต่อยไหน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วไม่หายไม่หายดูอยู่เฮ้ย
แลนร้อนแลนร้อนแลนร้อน
ถอยมาปิดสองเจอกันเป็นสองเจอกันเป็นสองเจอกันเป็นสองแล้วแล้วไม่ถอยปิดสองแล้วไม่ถอยปิดสองไม่ถอยไม่ต้องถอยไม่ถอยไม่ถอยไม่มีแดงไม่ถอยไม่ถอยกูแกนกูแกนมันจับดำแล้วกูแกน
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
พยายามพยายามสปีดไปเรื่อย
สามสองหนึ่งไปปิดสี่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 เออปิดสี่มาเออเนี่ยขึ้นหินมันขึ้นหินมันหิวมันหิวหินเกียร์คุณเกียร์สองตัวในดง
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
อะไรนะคนหินไม่มีแรงคนหินไม่มีแรง
โยกไปซ้าย
สามสองหนึ่งไปปิดสอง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 เออมาปิดสองดึงมันมาดึงมันมาเออดึงมันมาช็อปได้ช็อปได้ช็อปเออปิดสองก็ลงไปต่อยสองลงไปต่อย
ไม่มีโวนะมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ดิดดิดดิดเยอะ
มึงเคลียร์ไหนเคลียร์เตะเพื่อนไหนออก
ตายตายตาย
มาแล้วสามสองหนึ่งวิ่งไปปิดสามมาปิดสามมาปิดสามมาปิดสามนี่ข้างบนข้างบนเอ้ยนี่นี่ปิดสามตรงนี้นี่ปิดสามตรงนี้
ไหนหมดไหนหมด
นั่นแหละนั่นแหละโยกมาโยกมามึงเห็นเตะไหมเตะข้างในดูเตะในรูเตะในรู
ออกไปเลยเออออกไปเลย
ฟังนะสามสองหนึ่งมามามาตั้งมาตั้งออก
ออกไปเลยเพื่อนออกไปเลยจัดการ
ออกมาตั้งให้หมด
เลยออกไปเลย
จอดแล้วจอดสูง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
ใส่ไหนหนึ่งไหนหนึ่ง
ดิเยอะดิเยอะสามสอง
เร็ว
ถอยมาถอยมาถอยมาสามสองหนึ่งไปเจอกันเป็นสอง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 ไหนตายหนึ่งไหนตายสองเฮ้ยเตะมันวิ่งฝือเลยมันเล่นหินแล้วสามสองหนึ่งเจอเปตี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 แล้วแล้วแล้วนี่อยู่เปตีอ่ะ
เรียกหินเรียกหินเรียกหิน
เยอะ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 
เรียกหิน
เยอะเยอะเฮ้ยมันมันขอได้เว้ยเก็บไปเก็บไปเก็บไปไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไรตัวหลักไม่ออกมาเลยตัวหลักไม่ออกมาตัวหลักมันไม่ออกมา
ไม่มีไม่มีแรงไม่มีแรง
เก็บไปเก็บไปเก็บไปไม่ลงไว้ใจเย็นไม่ลงไว้
ได้ได้
สามสองหนึ่งเดี๋ยว เดินขึ้นไปเฟสสามเดินขึ้นไปเฟสสามเดินขึ้นไปเฟสสามเดินขึ้นมากูแรงให้อยู่กูแรงให้อยู่เดินขึ้นมา
ไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่ง
สามสองหนึ่งมาตั้งบอลนี่นี่
เซฟอยู่เซฟอยู่ตลอดไม่ต้องกลัว
มีตัวมัน
ลงไปลงไปต่อยลงไปต่อยลงไปต่อย
สองมาเป็นสองมาเป็นสอง
สามสองหนึ่งมาเฟสสองมาเฟสสอง
ไหนตายสอง
นี่มาเฟสสองเออโยกมาโยกมาเฮ้ยมึงมาเฟสสองก่อน
ไหนดันออกไหนดันออกเลย
เออ
ไหนดันออกเลย
ไอ้กูแกนไม่ต้องหาหัวโดดละหัวโดดรีคอไปละต่อยต่อยต่อยตอนนี้ต่อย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 มองในดงด้วยต่อยมองในดงด้วย
เบง
ลากหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนตายสามไหนตายสาม
สามสองหนึ่งออกคนละหมัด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 สามสองหนึ่งถอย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 มาถอยมาสองเออถอยมาถอยมาถอยมา
จมจมจมไม่ต้องถอย
นิดเดียวสามสองหนึ่งขึ้นไปเติมขึ้นไปเติม
ก็ยืนได้ยืนได้น้องอยู่ข้างบนแล้ว
ขึ้นไปเสิร์ฟขึ้นไปเสิร์ฟขึ้นไปเสิร์ฟลงขึ้นมาดิลงลงมาดิ ขึ้นไปเสิร์ฟคนละหมัดมันเดินนอนไม่ขึ้นเนี่ย
ยืนเคลียร์
กูสเปลกูสเปลเตะมันอยู่เนี่ยมันแรงไม่ออกมันแรงไม่ออกจริง
แม่มันบอลอย่างเดียวเลยเพื่อน
บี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 ขึ้นขึ้นมาเป็นสองมาเป็นสองมาเป็นสองเป็นสองเป็นสองนะไม่ถอยเป็นสองแล้วไม่ถอยคุณโดนแบบนี้เป็นสองไม่ถอยเป็นสองไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วคุณต่อยจะหมดจะหมดแล้ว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  ถอยไปถอยไปมาขวาหินมายืนขวาหินเลยมายืนขวาหินเป้เป้ไปที่หินเป้ไป
บีกูหน่อยบีกูหน่อยบีกูหน่อยคนนึงบีกูหน่อย
ไอ้โดนพยายาม
สามสองขึ้นไปต่อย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 เออสวยลงมาทำบอลลงมาทำบอลกูดีแล้วกูดีแล้ว
ตายตาย
แล้ว
เดี๋ยวขี่ลากไปแล้ว
มาไหนไอ้เกียร์ไปเอาโดนไอ้เกียร์ไปเอาโดนกูดำแล้วกูดำเตะแล้วในโดงในโดงตัวนึงต่อยเยอะดีเยอะดีเยอะต่อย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 สามสองหนึ่งถอยมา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 ขึ้นต่อยคนละหมัดขึ้นต่อยคนละหมัดขึ้นต่อยคนละหมัดกูส่งแรงให้อยู่ขึ้นต่อยคนละหมัดขึ้นต่อยคนละหมัดดึงสามนะดึงแล้ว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 ต่อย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 ไม่มีแรงแล้วเตะตัวหนึ่งชิคเก็ตตายยังไม่ตายยังไม่ตายตายเออชิคเก็ตตายแล้ว
แลนในดงแลนในดง
มาแล้วสามสองหนึ่งมาเป็ดสี่ก่อนมาเป็ดสี่ก่อน
ของของมันเห็นบ้านมันเห็นบ้าน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่ดีแล้วเออต่อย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 มองมองมองต่อยออกดีแล้วมาออกมาเป็นสองออกมาเป็นสองมาออกมาเป็นสองนี่มันเหี้ยอะไรข้างในเออวางนะสามสองหนึ่งเข้าไปตั้งท้ายหินเข้าไปตั้งท้ายหิน
เฮ้ยมันตีคอเลยไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่กูจับ อยู่
จะโดนต่อย
เฮ้ยบาดพี่ต้องตายนะพี่ต้องตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปมันมีแรง
ดันอยู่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 
ต่อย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 ให้หมด
ต่อยให้หมดต่อยให้หมดไม่ออกไม่ออก
ไหนออกไหนออกไปโผล่ได้
ปีเตอร์เบิร์ดปีเตอร์เบิร์ด
สามสองหนึ่งต่อยต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยสามสองหนึ่งถอยมานิดนึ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 งพอที่นี่พออยู่นี่พอสามสองหนึ่งขึ้นไปต่อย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 
มองมองใกล้มือมากเลยมองใกล้บาดมาก
สามสองหนึ่งมาเฟสสามไปสอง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 มาเฟสสองไปสองไปสองมาเฟสสองแดนอยู่แดนอยู่ขึ้นไปจ็อบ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 สามสอง
ไม่มีกี่ไม่มีกี่
มาเฟสสี่เฟสสี่มาเฟสสี่ลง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 มาเฟสสี่เออลงมาเฟสสี่
ไปนี่หน่อย
อยู่
ได้ได้ได้
เอามาเฟสสี่ต่อยเลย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 
ปิดเคลียร์ปิดเคลียร์
วาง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 ไฟ
สามสองหนึ่งขึ้นต่อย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 ยังไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยยังไม่ต้องถอยมันเคลียร์ไหนสามสองหนึ่งขึ้นต่อยอีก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 ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยสามสองหนึ่งขึ้นต่อยอีกขึ้นต่อยอีกขึ้นต่อยอีกขึ้นต่อยเรื่อยๆขึ้นต่อยเรื่อย
จะแลนแลนไม่ออกแลนไม่ออก
ๆขึ้นต่อยขึ้นต่อยมันจะแรงเออขึ้นต่อยขึ้นต่อยไปขึ้นต่อยไปขึ้นต่อยไปไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยขึ้นต่อยอีกขึ้นต่อยอีก
ปี้ตลอดนะ
เซฟตี้เลยต้องทำอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยมันเยอะมันอยู่เยอะนะอยู่เยอะนะ
ไปร้อย
เฮ้ยมันเจาะสูงยากแล้ว
เข้านะเข้านะเข้านะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอานะสามสองหนึ่งขึ้นไปต่อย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 สามสองหนึ่งถอยมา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 
รถต่อย
ไปสองเลยสามสองหนึ่งออกไปต่อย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 ไม่ถอยยังไม่ถอยอยู่ไปสองไปอยู่ไปสองไปสามสองไปต่อยออกไปต่อยกูนิดเยอะกูนิดเยอะ
ไม่มีแล้ว
สามสองหนึ่งมันจะต่อยกูมันจะต่อยกูกูมุดได้มุดได้
สี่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 
เป็นสี่เป็นสี่เป็นสี่เจอกันเป็นสี่เจอกันเป็นสี่เจอกันเป็นสี่
เบสพี่ไม่มีเบสพี่ไม่มีเบสพี่ไม่มี
เดี๋ยวอยู่ก็จะเป็นอยู่ก็จะเป็นอยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิอยู่อยู่เพจสี่นะขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยแดนดอสแดนแดนดอสอยู่จุดเพจสี่เพจสี่เพจสี่
อยู่
วินไม่ได้
แดนอยู่แดนอยู่
โแล้วโแล้วอยู่ตัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมไปเกมไปเดนมันแล้วไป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 ออกไปออกไปออกฟังนะสามสอง
แล้ว
เล่นไปไปอย่าง
ย้ายย้ายมันโดน
ไปซ้าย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 กูแรงแล้วไปซ้ายไปซ้าย
อย่าอย่า
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปเออไม่ออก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 ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มึงต่อยไหนมึงต่อยไหนมึงต่อยไหน
ไปไปต่อไปต่อไปต่อไป
ไม่มีแรงไม่มีแรงแล้ว
ทำไมทำไมวินไม่แตกตายนะวินยืนค้างนะเว้ย
วินวินดูตัวด้วยดูตัวด้วย
ตายนะคนคนคน
เอิร์ธคนไม่มีเอิร์ธ
วินไม่วินไม่แตกเพื่อน
เฮ้ยตัดแรงคนนึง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 
เอา
ต่อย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 เยอะเยอะเยอะ
เบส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 ได้
ได้
แล้วได้แล้วได้แล้ว
มีคนตัดได้
เฮ้ยตัดแรง
ตัดให้อยู่
ตัดอยู่ตัดอยู่
มันมีคนแรง
ไหนไหนไหนออกไปดูไหน
แรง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 ต่อยต่อยตายแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วไปไป
เฮ้ยใครใครแรงในดงวะ
เฮ้ยอย่าพูดนะ
ไอ้คนต่อมาตายคนต่อมาตายแล้วคนต่อมาตายแล้ว
ไหนหมดเปล่าไหนหมดใช่ไหม
ฟังฟังฟังสามโยกมาโยกมาไปสามโยกมาไปสามโยกออกโยกออกโยกออกนะ
อย่าพูด
หมดได้หมดได้หมดได้หมด
สามเดินมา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 สามสองหนึ่งไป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 มองมองออกคนละหมัดมองออก
นั่นแหละนั่นแหละ
มองออกคนละหมัดมองออกคนละหมัดมองออกคนละหมัด
เฮ้ยมันบอมมันบอมมัน
บอมมันบอมมันบอมนิดนึงนิดนึงใครเยอะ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 
ต่อยสิ่งตัวนึงมองมองกูดีแล้วดีแล้วต่อย
ประจำที่ประจำที่
ประจำที่ประจำที่
โอ้มันมุดลงไปได้เท่
เอบีบี
แล้วมันออกไปได้ว่ะ
เซฟเซฟ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วสามสองหนึ่งขึ้นคนละหมัด
มั่วมั่วมั่วคนละหมัด
มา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 สามสองหนึ่งไปไปสอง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 ไม่ลงไปต่อยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วตอนนี้ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วให้มันมั่ววิ่งเข้าหินมันหิวหินกลัวมันหิวหินเราไม่ถอยเราไม่ถอยไปสามสองหนึ่งมาขวาวีวีเวทหินวีเวทหินวีเวทหิน
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
คนไปยัดคนไปยัดคนไป
คนไปวีเวทหินจะหมดแล้ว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 สุดท้าย
เราต้องขยับดิมันไม่ได้มันไม่ได้บอมดงแล้วอ่ะก็อยู่นี่แน่
มันอยู่ตรงนี้แหละมันในดงมันไม่มีใครมีมองตัวหนึ่งเนี่ยต่อยหน่อยเออดำแล้ว
ต่อยไหนอย่างเดียวต่อยไหนอย่างเดียว
ไม่มีอะไร
ขีดใต้ว้าให้เอา
damage ไม่ขึ้นเลย damage ไม่ขึ้นเลย damage ไม่ขึ้น
ดิดดิด
ขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยเตเตเตต่อยเออเตเตต่อย
ไอ้นี่เป็นอีมันโดนแอปโป๊
safety อยู่ไม่กลัวไม่แตก
มันติด safety ต่อยไหนไม่ได้
ต่อยต่อยต่อยโตเกียวโตเกียวเออเนี่ยต่อยโดนแล้ว
ตายมั่วนะเซฟมั่วนะคนอื่นนะไอ้ผิวเซฟคนเดียว
กู save คนเดียวนะเว้ยคนอื่นต้อง
อ่ะ ถอยนะทำบอลทำบอลยังกูจะแรง
แล้วทำแล้วทำแล้ว
สามสองหนึ่งต่อย
กำลังชาวมันเลย
แรงอีกนะจบแล้ว
ขอบคุณเขาขอบคุณเขา